มาครับวันนี้เราจะมาปรับแต่งนะฮะรถลูกค้ามานี่เตี้ยจัดเลยนะครับ รถลูกค้าทำมันแล้วแล้วก็ บรรทุกไม่ได้นะครับบรรทุกปุ๊บ แหนบจิ้มดินเลยนะฮะนี่ฮะ ดูฮะน็อตเยินเลยครับ รถของลูกค้าคันนี้นะฮะเขาแจ้งเราว่าเขาจะบรรทุกประมาณไม่เกิน2 ตันนะครับแล้วก็ อยากจะให้แหนบมันไม่ต่ำนะฮะ ซึ่งรถเข้ามาเนี่ยแหนบต่ำมาก เขาใส่กล่องโหลดมา2 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็จัดเรียงแหนบแบบนี้มานะฮะเราจะทำการจัดเรียงแหนบใหม่แล้วก็เสริมแหนบ20 มิลเข้าไปนะครับจัดแหนบใหม่แล้วก็เจาะหูแหนบหน้าเพื่อย้ายไม่ให้แหนบต่ำด้วยนะครับ รถของลูกค้านั้นเขาใส่ล้อที่เป็นยางเบอร์เล็กมานะฮะเป็นขอบ15นะแต่ยางแค่205นะครับ70เขาใส่205 70ขอบ15มานะครับซึ่งยางมันเป็นยางเล็กแก้มเตี้ยนิดนึงนะฮะก็เลยทำให้แหนบต่ำด้วยแล้วยิ่งไปใส่ กล่องโหลดแบบนี้ด้วยนะครับ แหนบแทบจะลากพื้นเลยเต้าแหนบแทบจะเกือบติดดิน ลูกค้าแจ้งมาว่าวิ่งบรรทุกของไม่ได้เลยครับขึ้นของแล้วก็ แหนบติดดินไปเลย อ่ะเดี๋ยวเราแก้ให้ใหม่นะครับ นี่ฮะดูครับน็อตเนิร์ด หัวหนงหัวแหนบติดดินหมดเลยครับวิ่งไม่ได้นะครับต่ำเกินฮะ ลูกค้าไปทำมา2 รอบแล้วครับไม่จบครับมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยอ่ะเดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะจบหรือไม่จบนะฮะเดี๋ยวแก้ให้ใหม่นะครับ เราต้องเอากล่องโหลดออกนะครับ แล้วก็เพิ่มแหนบ20 มิลเข้าไปอีกข้างละ1 แผ่นเจาะย้ายหูแหนบหน้าเดี๋ยวรอชมนะฮะ เราพยายามอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่าถ้ารถทรงเนี้ยไปบรรทุกของแล้วเนี่ยหัวแหนบมันปักดินเลยเนี่ยมันวิ่งไม่ได้นะครับลูกค้าก็ต้องทำใจเกี่ยวกับเรื่องรถที่มันจะต้องสูงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูนะฮะว่ารถมันก็ไม่สูงกว่าเดิมสักเท่าไหร่หรอกนะครับแต่อาจจะช่วงล่างไม่ให้มันต่ำไปมากกว่านี้นะครับ นี่ก็คือร่องรอยของการต่อสู้นะฮะรถของลูกค้าเนี่ยเวลาเขาขึ้นงานไปแล้วเนี่ยนะฮะลูกยางที่เป็นลูกยางรองแหนบจะมีน็อตใช่ไหมฮะน็อตลากพื้นดินเลยเห็นไหมฮะ เขาวิ่งไม่ได้นะครับมันต่ำจัดเลยนะฮะจัดแหนบทรงนี้มาให้ลูกค้าวิ่งไม่ได้ เดี๋ยวเราจัดให้ใหม่ นี่ฮะสองข้างเลยครับมันต่ำจัดเลยนะฮะ คันนี้เราจะทำการเสริมแหนบ20 มิลเข้าไปนะครับแล้วก็ จะจัดทรงแหนบให้ใหม่ นะครับแล้วก็เจาะหูแหนบหน้าด้วยเพื่อไม่ให้หัวแหนบต่ำนะครับก็จะแก้ไขให้เพราะว่ารถของลูกค้าเนี่ยเนื่องจากล้อเขาเป็นล้อ15แต่ว่ายางเป็นยางเบอร์เล็กนะครับใช้205 70ขอบ15นะครับยางค่อนข้างเล็กนิดนึง ถ้าไม่เจาะหูแหนบหน้าช่วยแหนบมันจะต่ำนะครับเราก็ต้องดัดแหนบช่วยแต่ถ้าเจาะหูแหนบหน้าจะดีกว่าครับก็คือ ให้แหนบนั้นขยับขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะดีกว่า นะฮะเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรถจะออกมาเป็นทรงไหนนะฮะ ก็ใช้งานได้แน่นอนเดี๋ยววันนี้ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวลูกค้าเอากลับไปใช้งานเลยครับนะฮะจะเอากลับไปขึ้นของเลย เดี๋ยวเอาไปโชว์ FC ด้วยนะครับฝากขอบคุณ FC ด้วยนะฮะที่ ติดตามอู่ปริชาติเพลาลอยนะฮะได้ข่าวว่าเจ้าของรถแจ้งมาว่าเพื่อนๆมี FC อยู่หลายคันเลยนะฮะถ้าดูคลิปก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวคันนี้เราทำให้ดูนะฮะ ลูกค้าไปทำมา2รอบแล้วไม่จบครับ เดี๋ยวเราทำให้ นี่ฮะดูดิฮะ ขึ้นของแล้วแหนบลาก น็อตลากพื้นเลยน็อตลูกยางลากพื้นนะครับวิ่งไม่ได้นะครับ ติดฮะบรรทุกแค่ไม่ถึงตันหรือตันกว่าๆของเขาเนี่ย คันนี้ <laughs> เขาบอกวิ่งไม่ได้เลยครับแหนบติดพื้นเลย โอเคเดี๋ยวเราทำให้นะฮะ และตอนนี้เราก็ทำการเจาะหูแหนบหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อย้าย หูแหนบขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับเพราะว่ารถคันนี้เราจะถอดกล่องโหลดของเขาออกนะครับ กล่องโหลดก็มีมาประมาณ2 นิ้วครึ่งนะฮะเราจะถอดออก นะฮะทีนี้เวลาเราถอดกล่องโหลดออกแล้วเนี่ยนะฮะรถมันจะสูงขึ้นอีกซึ่งเรา ก็ทำการเจาะหูแหนบหน้าเพื่อให้รถนั้นโหลดต่ำลงมาอีกนิดนึง แล้วก็ป้องกันไม่ให้หัวแหนบมันแลดูต่ำเกินนะครับหัวแหนบมันจะได้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะการเจาะหูแหนบหน้าเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้แหนบขึ้นไปอยู่ด้านบนได้อีกนะครับยกระดับแหนบขึ้นไปได้มันก็จะทำให้ตัวหัวแหนบเราเนี่ยไม่ต่ำจนเกินไปนะฮะแล้วก็จะช่วยให้ลดโหลดลงมาได้นิดนึงด้วยคันนี้เราเอากล่องโหลดออกนะครับถ้าเป็น standard ของเขาเนี่ยท้ายก็จะดูสูงนิดนึงนะฮะเนื่องด้วยรถลูกค้าเนี่ย เขาโหลดหน้ามานะฮะแล้วก็ใส่ล้อเล็กด้วยดังนั้นเราทำการ เจาะหูแหนบหน้าเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์นะฮะก็คือไม่ให้รถสูงสักเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นทรงแหนบที่เราจัดให้ใหม่นะครับ จะเป็นทรงแหนบที่สามารถบรรทุกประมาณสัก2 ตันได้นะครับ ทรงแหนบนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ บรรทุกประมาณสัก2 ตันพอได้ครับรถลูกค้าเข้าไปบรรทุกแค่ตันกว่าๆนะครับตันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะฮะ สำหรับตันกว่าๆก็แหนบทรงนี้ก็โอเคแล้วนะฮะเราเพิ่มแหนบ20 มิลเข้าไปข้างละ1แผ่นนะครับ จัดให้โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ และนี่ก็คือแหนบของรถลูกค้านะครับ คันนี้เราเพิ่มแหนบ20 มิลเข้าไปข้างละ1แผ่นนะครับชุดล่างของลูกค้าเป็นแหนบชุดเดิมนะฮะ แล้วก็จะมีแหนบชุดที่เป็นชุดที่ลูกค้าเสริมมาแล้วนะครับเป็นแผ่น12 มิลแผ่นนี้เราทำการดัดให้ตรงเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ฮะแหนบก็จะอยู่ทรงนี้เลย รับน้ำหนักได้ครับ1 ตันครึ่งถึง2 ตันนะฮะพอไหวนะครับ แหนบจะอยู่ทรงนี้ฮะจัดให้ใหม่นะครับคันนี้ ลูกค้ามาตอนแรกโหรถเตี้ยแปลกเลยครับแล้วก็พูดง่ายๆว่าลูกค้าใส่ของเนี่ยแหนบติดดินเลย <laughs> แหนบติดดินเลยใส่ของตันเดียวเนี่ยแหนบติดดินนะฮะ ซึ่ง รถของลูกค้าเขาเสริมแหนบมาทำให้แหนบเนี่ยเตี้ยลงไปเยอะเลยนะครับเขาจัดแหนบมาทรงที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียงแหนบมาให้แหนบกระดานมันต่ำเกินไปนะฮะเราทำการจัดแหนบให้ใหม่นะครับ การจัดแหนบให้ใหม่เลยเป็นแหนบตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ว่าแหนบจะไม่ต่ำเหมือนเดิมแล้วก็สามารถที่จะรับน้ำหนักได้ประมาณถึง2ตันนะครับรอติดตามชมนะครับ มาครับเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูว่าเราทำอะไรไปบ้างสำหรับรถคันนี้นะฮะ ลูกค้าตั้งโจทย์ให้เรานะครับเขาบอกว่ารถเขาเนี่ยบรรทุกของได้แค่ไม่ถึงตันหรือตันนิดหน่อยในนั่งเพลาหรือไม่ก็แหนบติดดินไปแล้วครับนะฮะ คันนี้รถลูกค้านะฮะเข้ามา ทำการจัดแหนบใหม่นะครับเนื่องจากรถของลูกค้านั้นแหนบจิ้มดินนะครับและบรรทุกน้ำหนักไม่ได้เลย ซึ่งใส่ของไปนิดเดียวแหนบติดดินไปแล้วครับนะฮะเราก็ทำการจัดให้ใหม่นะครับมาดูว่าเราทำอะไรบ้างนะฮะเราเพิ่มแหนบ20 มิลข้างละ1แผ่นนะครับ แล้วก็ทำการดัดแหนบของเดิมของเขานั้นให้ตรง ใส่เหล็กรัดแหนบกันบิด จัดทรงแหนบให้ใหม่นะครับโดยการที่ใช้แหนบ20 มิลนั้นรองกับแหนบชุดบนนะฮะและมีแหนบขั้นกลาง1แผ่นเพื่อให้มีช่วงเด้งขับรถเบาก็จะได้ไม่แข็งกระด้างนะครับ ใช้แหนบชุดบนแค่3มีขั้นกลาง1นะครับ แหนบ20 มิลแหนบ12 มิล แหนบของเขาที่มีติดรถนั้นเราก็เอามาซ้อนใต้ล่างเพื่อให้ช่วยรับน้ำหนักแหนบ20 มิลอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ฮะใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดทั้งสองข้าง เอาฮะเดี๋ยวลูกค้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวไปลองของกันเลยนะครับเนื่องจาก มาตอนแรก แหนบนี่แทบจะจิ้มพื้นเลยครับ นะฮะแหนบแทบจะจิ้มพื้นเลยแล้วลูกค้าบอกบรรทุกน้ำหนักไม่ได้เลยพอบรรทุกน้ำหนักเสร็จแล้วเนี่ยไอ้น็อต ตัวที่ใส่ลูกยางเนี่ยลงไปติดพื้นเลยครับซึ่งรถวิ่งไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะเราจัดให้ใหม่เลยนะครับใช้แหนบตามมือนะฮะแล้วก็เอาของเดิมของเขานั้นมาซ้อน จัดระดับใหม่ให้สวยและทำการเจาะหูแหนบหน้าเพื่อย้ายแหนบขึ้นไปอีกเพื่อไม่ให้แหนบต่ำแก้ปัญหาเรื่องแหนบต่ำได้นะครับและรถก็จะไม่สูงสักเท่าไหร่เนื่องจากคันนี้เราเอากล่องโหลดออกด้วยเมื่อเรากล่องโหลดออกแล้วถ้าเราไม่ได้เจาะหูแหนบหน้าเพื่อย้ายแหนบเนี่ยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ารถเขาจะสูงเยอะนะครับดังนั้นเมื่อเราเจาะหูแหนบหน้าแล้วเนี่ยนะครับรถก็จะต่ำลงมาอีกนิดนึง ก็ช่วยแก้กันได้และข้อดีของการเจาะหูแหนบหน้า จะทำให้แหนบไม่ต่ำ เอาไปวิ่งงานได้ ถ้าใส่งานแล้วระดับ1ตันครึ่งถึง2ตัน ถ้าหัวแหนบจิ้มดิน กลับมาเอาเงินคืนที่ผมนะฮะ <laughs> ถ้าใส่ถึง2ตันแล้วถ้าแหนบจิ้มดินนะมาเอาเงินคืนไปเลยนะครับผมการันตีว่าไม่มีแหนบจิ้มดินแน่นอนนะฮะก็ทรงนี้แหละครับนะฮะไม่สูงจนเกินไปนะ พอใจไหมเนี่ยพอใจไหม หนึ่งที่สองที่ไม่ได้ดั่งใจมาที่นี่พอใจนะ กดไลค์ผมหน่อยครับ ถูกใจนะโอเคนะก็รถลูกค้ามาตอนแรกโอ้โหบ่นใหญ่เลยครับว่าใส่งานไม่ได้เลยแหนบจิ้มดินครับโอ้โหวิ่งไปไหนไม่ได้แต่ก็จริงนะครับผมเขาถ่ายภาพมาให้ดูก็คือ ถ้าเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูคลิปนะฮะก็แหนบจิ้มดินจริงๆวิ่งไม่ได้เอาละระดับเนี้ยนะฮะแหนบระดับนี้ทำให้ทรงนี้แล้วถ้าแบก2ตันแหนบจิ้มดินมาเอาเงินคืนไปเลยครับ การันตีฮะ ให้ดูครับ นี่ประมาณนี้นะครับใส่ได้ครับ2ตันนะฮะ ลูกค้าเขาไม่ได้ใส่ของเยอะหรอกครับเขาวิ่งแค่ตันกว่าๆนะครับแต่ผมตั้ง limit ให้เลยว่า2ตันก็แบกได้ครับ ทรงนี้นะครับ โอเคอ่ะ ขอบคุณมากๆนะครับ คันนี้รถลูกค้าเขาเพิ่งซื้อมาใหม่นะฮะแล้วก็เป็นรถที่ทรงเตี้ยมากๆนะครับแล้วก็เขาเปลี่ยนล้อมาก็เป็นล้อที่เล็กด้วยนะครับซึ่งล้อ15เหมือนกันแต่ว่ายางเล็กนะครับ ยางเป็นเบอร์205 70ขอบ15นะครับถ้าจะให้ดีก็ใส่ยางเบอร์ใหญ่นิดนึงจะได้ดูซุ้มกลมๆสวยๆนะครับโอเคครับขอบคุณมากๆนะ ใช้งานได้แน่นอนเอาไปใส่เลย2ตันวันนี้นะฮะเดี๋ยวใส่ของ2ตันเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ถ่ายส่งไลน์มาให้ผมดูทีเนาะโอเคจ้าขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ เรียบร้อยครับนะฮะ1ลำนะฮะ คือรถเนี่ยนะฮะผมจะบอกให้ว่าถ้าสมมุติว่ารถของลูกค้าเนี่ยเขา ต่ำมาเนี่ยนะครับเราก็ต้องคุยกับลูกค้าชัดเจนก่อนว่าเขาต้องการรถในทรงไหนเขาต้องการทำรถให้มันเป็นยังไงนะฮะซึ่งลูกค้าเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการซีเรียสว่ารถมันต้องต่ำนะครับ เราก็ได้คุยกับลูกค้าเราก็ทำการที่จะ ย้ายเอากล่องโหลดออกนะครับเพราะลูกค้าเขาไม่ได้ต้องการรถต่ำเขาต้องการรถเอาไปใช้งานซึ่งรถเขาเพิ่งซื้อมานะครับ แล้วก็เขาไปทำมาแล้วนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเข้าไปทำถึง2รอบก็ยังไม่ถูกใจ นะครับแหนบก็ยังติดดินอยู่เหมือนเดิมบรรทุกไม่ได้นะฮะใส่น้ำหนักไปแทบจะบอกว่า ไม่ถึงตันเนี่ยแหนบติดพื้นไปแล้วครับนะฮะ <laughs> หัวแหนบหน้าติดพื้นเลยเขาวิ่งไม่ได้เลยนะครับ เขาก็ไลน์มาพูดคุยกับผมแล้วก็ให้ผมแนะนำให้จนกระทั่งลูกค้าก็มาทำรถที่ผมนะครับแล้วก็ผมทำให้ทรงเนี้ยและผมการันตีว่าทรงเนี้ยเอาไปใส่งานได้นะครับระดับตันกว่าถึงเกือบ2ตันเนี่ยรับรองแหนบไม่มีจิ้มดินแน่นอนนะครับ ให้ดูครับ แหนบไม่ต่ำแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ถ้ามาตอนแรกนี่ยังวิ่งขนาดนี้แหนบติดดินไปแล้วครับ แล้วเราก็ยกรถขึ้นนิดนึงโอเคนะโชคดีนะครับโชคดีโชคดีครับ บรรทุกได้ครับนะฮะระดับตันกว่านะครับเฉียดเฉียด2ตันบรรทุกได้แน่นอนนะฮะ โอเคก็อยู่ทรงนี้ครับนะฮะล้อของลูกค้าก็เป็นล้อ15นะครับยางบางนะครับเป็นล้อ15ใส่ยาง205 70ขอบ15นะครับถ้าจะให้ดีก็ใส่ ยางหนาขึ้นกว่านี้อีกหน่อยนึงนะครับแก้มสูงกว่านี้นิดนึงนะฮะ รถก็จะดูสมส่วนยางก็จะกลมขึ้นอีกนิดนึงนะครับเป็นไงแจ๋วไหม <laughs> โอเคนะฮะเอาไว้ใช้งานนะครับเหนียวเหนียวทนทนนะครับถ้าหัวแหนบหน้าจิ้มดินใส่งานแล้วหัวแหนบหน้าจิ้มดินกลับมาเอาเงินคืนนะครับการันตีให้ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ